ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรกันอีกแล้วทุกคนหรือว่า สอนหาแผนเด็ดแผนแรนะครับทุกคนหรือว่าแผนแปลกแผนใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ก็ มาดูด้วยกันนะครับว่าแผนแรที่ใครหลายคนรอคอยนะครับ กลับเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าแผนแรแผนเด็ดที่หลายคนกำลังถามหานะครับ ย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นทุกคนขอเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนก็เน้นย้ำให้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือสำหรับสัปดาห์นี้คนเหมือนเดิมเลยนะครับ แผนแรกที่หลายคนถามหานะครับ ว่าจะเป็นแผนของ 424 หรือว่า 4114 นะครับ ทั้ง 2 แผนนี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามานะครับทุกคน ก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ และเช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ เป็นแผนของ 4132 ที่มี AMF 3 ตัวทุกคนหรือว่ากองกลางตัวรุก 3 ตัวนะครับ ซึ่งแผนนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับเหล่าแผนแรต่างๆนะครับ ก็เป็นการชี้แจงให้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับแผนแรที่ใครหลายคนถามหานะครับ ก็เรามาดูในส่วนของแผนเด็ดที่ทำการแนะนำให้ในคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าแผนเด็ดที่หลายคนถามหานะครับ ย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง ย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้าง ก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่แผนแรกทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือเปลี่ยนสโมสรคนรอบแรกนะครับทุกคนหรือว่าแผนแรกนะครับ ไปที่ยุโรปทุกคนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จากนั้นก็มาที่การจัดทีมทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นี่ครับเป็นแผน 4-2-2-2 ที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ทุกคน AMF นะครับแล้วก็ปรับเป็น กองกลาง CMF อีกหนึ่งคนนะทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นแผน 4-2-2-2 ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง 2 ตัวนะครับกลางตัวรุกอีก 2 ตัวทุกคนแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาไม่มีกองหน้าตัวเป้าและตัวต่ำนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้ด้วยใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ Manchester United นะครับก็คือแผน 4-2-2-2 ที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ มาดูกันต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ทุกคนมาที่ทางฝั่งของยุโรปทุกคนเลยก็มาที่ลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ สำหรับแผนที่แนะนำแผนแรกคืออันนี้ทุกคนแผนแรกเลยนะครับ นี่ทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผน default นะครับเป็นแผน 4132 ครับทุกคน ก็อนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ มีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนเป็น 4132 นะครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางตัวรับ1ตัวกลางตัวรุก1ตัวนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4132 นะครับบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งแผนที่ใครหลายคนชอบใช้กันมากๆนะครับผมเองก็ชอบใช้มากๆเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้เหมาะทั้งสไตล์ของ possession game ก็เหมาะทุกคน quick counter ก็เหมาะนะครับเพราะว่ามันยืนตำแหน่งกันแบบ เรียบเรียงสวยมากๆเลยนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ก็ยังอยู่ในยุโรปเลยก็ลาลิกาสเปนกันเหมือนเดิมนะครับก็คือมาที่สโมสรของเรอัลมาดริดนะครับ นี่ทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผน default นะครับ ก็คือเป็นแผน 4312 ครับทุกคน ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ประมาณนี้นี่ครับเป็น 4-3-1-2 มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางยืนเรียงกัน3ตัวเลยนะครับแล้วก็มี กองกลางตัวรุก1ตัวทุกคนกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับสำหรับแผนนี้นะทุกคน possession game ก็เหมาะนะครับเพราะว่าต่อบอลกันลื่นแน่นอนทุกคนเพราะว่าเป็นแผนที่เหมาะสมกับสายชิ่ง 1-2 อยู่แล้วนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเป็นแบบ Quick Counter โต้กลับนะครับอันนี้ก็เหมาะเช่นกันทุกคนเพราะว่าเราหากองหน้าแบบเร็วๆทุกคนก็บอกเลยว่าสวนกลับมีหายแน่นอนนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครชอบนะทุกคนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ทุกคนก็อยู่ในลาลิกาสเปนกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้มาที่แอตเลติโกมาดริดกันบ้างทุกคนก็มาดูเลยกันนะครับว่าเป็นแผนรูปแบบไหนนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผน default นะทุกคนก็คือเป็นแผนหลัง3ครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ปรับให้ตรงตามตำแหน่งก็คือได้หน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกลาง CMF 2ตัวทุกคน เป็นแบ็กฝั่งซ้ายเป็นแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับเป็น 3-1-4-2 ทุกคนก็ใครที่อยากลองเล่นแผนหลัง3กองกลางแน่นๆนะครับบอกเลยว่าเหมาะสมแน่นอนสำหรับแผนนี้นะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้ทุกคนมาดูทางฝั่งของ North Central America นะครับแล้วก็ Liga BBVA MX นะครับ ก็มาที่คลับอันนี้ทุกคนสโมสรสีแดงขาวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชนะครับทุกคนเปลี่ยนแผน default นะครับเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับแต่ว่าการยืนตำแหน่งแบบสวยมากๆครับทุกคนนี่เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับกองกลางตัวรุกแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับก็ใครชอบแผนนี้ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับการยืนตำแหน่งก็สวยมากๆตามที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้เรามาดูที่ทางฝั่งของเอเชียกันบ้างนะครับ ก็มาที่ทางฝั่งของ J League 2ทุกคนเลยก็สโมสรสุดท้ายเอาไม่ใช่พลเป็นรองสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับเป็นแผนหลัง3เหมือนเดิมเขาก็มีการปรับตำแหน่งกันอีกแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะเป็น 3-1-3-3 คนแต่ว่าตอนนี้นะครับเปลี่ยนแปลงเป็น 3-2-3-2 นั่นเองนะครับมีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับกองกลางตัวรุก1ตัวแล้วก็หน้าเป้าอีก2ตัวนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 3-2-3-2 นั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้มาที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกากันบ้างทุกคนเลยก็มาที่อาร์เจนตินลีกกันทุกคนเลยก็ มาที่สโมสรที่เป็นรูปนกยูงอันนี้เลยนะครับหรือว่าเป็น สโมสรของวิเซนเต้โลเปสเอ็มนะครับจากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับคือเป็นแผนของ 3-4-3 นะครับ หรือว่า 3-2-2-3 อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาคนหน้าเป้า1ตัวแล้วก็หน้าต่ำอีก2ตัวเลยด้วยกันนะครับก็เป็นแผนปราบ meta ใน PES 2021 นะครับก็ใครคิดถึงนะครับก็ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ จากนี้เรามาดูแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะทุกคนก็แผนปิดท้าย4แผนเหมือนเดิมนะครับแผนแรกคือมาที่เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็มาที่ทีมชาตินะครับ เป็นทีมชาติบราซิลทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับเป็นแผน 4-2-2-2 แบบนี้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน แบบนี้นะครับ นี่ทุกคน ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลาง2ตัวนะครับเป็นแบ็กฝั่งซ้ายเป็นแบ็กฝั่งขวาทุกคนเลยก็หน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับ ซึ่งเป็นแผนของทีมชาติบราซิลนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็อีกแผนที่คล้ายๆกันก็คือเป็นแผนของทีมชาติเช่นกันทุกคนมาที่ยุโรปนะครับแล้วก็ทีมชาตินั่นก็คือทีมชาติของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับซึ่งมันคล้ายกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าความแตกต่างก็คือเป็นกองกลาง2ตัวมันยืนติดกับเซนเตอร์แบ็กมากๆเลยนะครับก็คือแตกต่างจากแผนเมื่อกี้ตรงที่กองกลาง2ตัวนะครับ และมาดูที่ทางฝั่งของแผนทีมชาติแผนที่3นะครับคือมาที่เซาท์อเมริกาและก็ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับนี่ครับทุกคน นั่นก็ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผน default นะครับซึ่งเป็นแผน 4-4-2 คนก็พอจะทดแทน 4-2-4 ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่า 4-2-4 จะเป็นปีกสูงแต่อันนี้จะเป็นปีกต่ำนะครับก็ใครชอบไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับแผนนี้มีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับทุกคนและมาดูแผนสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับแผนสุดท้ายคือแผนของทีมชาติเช่นกันทุกคนเป็นทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับไปที่โค้ดเปลี่ยนแผน default นะครับทุกคนก็คือคล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่านี้จะเป็นหน้าเป้าทั้งคู่นะครับซึ่งเมื่อกี้เป็นหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับแต่ว่านี้จะเป็นหน้าเป้าทั้งคู่นะครับก็ใครชอบแบบไหนไปหาแบบนั้นมาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้ง2ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ